หนังสือเสียง เรื่อง การดูแลตนเองเมื่อเจ็บป่วยสำหรับผู้บกพร่องในการมองเห็น จัดทำโดย หนึ่ง นางสาวกนิกา หมฮึก สอง นางสาวจิราวรรณ บัวมาศ สาม นางสาวณนิชา พานสมบูรณ์ สี่ นางสาว Nattida Jomtarak และ ห้า นางสาวอริสา สุราฤทธิ์ นักศึกษาพยาบาลศาสตรบัณฑิตชั้นปีที่สาม อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ณรงค์คำอ่อน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่บกพร่องในการมองเห็น สามารถดูแลตนเองเมื่อเกิดภาวะเจ็บป่วยได้อย่างถูกต้อง โดยเรื่องที่จะนำมาให้ความรู้ในวันนี้ มีทั้งหมด ห้า เรื่องค่ะ หนึ่ง การดูแลตนเองเมื่อมีไข้ สอง การดูแลตนเองเมื่อปวดศีรษะ สาม การดูแลตนเองเมื่อท้องเสีย สี่ การดูแลตนเองเมื่อมีบาดแผล และ ห้า การดูแลตนเองเมื่อถูกสุนัขกัด ผึ้งต่อย และงูกัดค่ะ
ตอนที่หนึ่ง การดูแลตนเองเมื่อมีไข้ คุณพยาบาลคะ วันนี้หนูพลอยรู้สึกไม่สบายตัวเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร
แล้วอาการของคุณน้องพลอยเป็นยังไงบ้างคะ
หนูรู้สึกหนาวสั่น แล้วมีเหงื่อออก คุณแม่เอาข้าวมาให้หนูกิน หนูก็ไม่อยากกินข้าวเลยค่ะ
หนูรู้ไหม อาการของหนูคืออาการของไข้นะคะ ซึ่งไข้จะมีอาการหนาวสั่น เหงื่อออก ปวดศีรษะ และปวดเมื่อยตามตัวด้วยค่ะ แล้วหนูพลอยรู้ไหมคะ ไข้เกิดจากอะไร
หนูไม่รู้เลยค่ะ สาเหตุเกิดจากอะไรคะ พี่พยาบาลเรนนี่ช่วยบอกได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ สาเหตุก็จะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ โรคหัด หรือจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียก็ได้นะคะ เช่น โรคไข้จับสั่น โรคฉี่หนู และจากสาเหตุอื่นๆ จากภูมิต้านทานของตนเองต่ำอีกด้วยค่ะ แล้วหนูพลอยรู้ไหมคะ ว่าจะต้องดูแลตนเองอย่างไรเมื่อมีไข้
ไม่รู้เลยค่ะพี่พยาบาล ช่วยบอกหนูได้ไหมคะ
พี่จะบอกให้หนูพลอยรู้นะคะ การดูแลตนเอง ถ้าหากหนูพลอยรู้สึกไม่สบายตัว ให้หนูพลอยนอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วดื่มน้ำ แปดถึงสิบ แก้วค่ะ จากนั้นให้หนูพลอยรับประทานอาหารอ่อน ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้ม หรือโจ๊ก ถ้าหนูพลอยยังรู้สึกอาการไม่ดีขึ้น ให้วัดไข้ หากมีอุณหภูมิมากกว่า สามสิบ เจ็ดจุดห้า องศา ให้ทำการเช็ดตัวลดไข้ด้วยน้ำอุณหภูมิห้อง โดยเช็ดจากปลายมือ ปลายเท้า เข้าหาตัวเอง และเช็ดบริเวณข้อพับขาหนีบ โดยใช้เวลาเช็ดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วให้หนูพลอยรับประทานยา เช่น ยาพาราเซตามอล โดยตามน้ำหนักตัวนะคะ เช่น น้ำหนักตัว สามสิบ กิโลกรัม ก็ให้รับประทานขนาด สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม หนึ่ง เม็ด ถ้าน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัม ก็ให้รับประทาน ห้าร้อย มิลลิกรัม หรือ หนึ่ง เม็ดค่ะ ถ้าหนูพลอยอาการยังไม่ดีขึ้น ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ขอให้น้องพลอยหายไวๆ พี่พยาบาลเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่พยาบาล
สาระน่ารู้ วิธีป้องกันไข้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสคลุกคลีกับผู้ป่วยโดยไม่จำเป็น สอง หลีกเลี่ยงการไปในสถานที่แออัดในช่วงระบาดของโรค สาม หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ และรู้จักใช้หน้ากากอนามัย สี่ รักษาสุขอนามัยพื้นฐานเพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรง ห้า ฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ ตั้งแต่แรกเกิด และฉีดเป็นระยะๆ ตามคำแนะนำของแพทย์
ตอนที่สอง การดูแลตนเองเมื่อปวดศีรษะ พี่พยาบาลคะ น้องพลอยปวดหัว ไม่รู้จะทำยังไงดี
แล้วหนูพลอยมีอาการอะไรบ้างคะ ช่วยบอกพี่พยาบาลเรนนี่หน่อยได้ไหม
หนูพลอยรู้สึกปวดบริเวณขมับทั้งสองข้างเลยค่ะพี่พยาบาล
หนูพลอยรู้ไหมคะ อาการของหนูพลอยเป็นอาการปวดศีรษะที่ไม่รุนแรงค่ะ โดยสาเหตุจะเกิดได้จากความเครียด ความเหนื่อยล้า หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ น้องพลอยสามารถดูแลตนเองได้ คือหากิจกรรมผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง หรือนั่งสมาธิ และรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ หรือน้องพลอยดื่มน้ำ รับประทานยาแก้ปวด เช่น ยาพาราเซตามอล จากนั้นให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วน้องพลอยรู้ไหม ยังมีอาการปวดศีรษะที่รุนแรงที่ต้องได้รับการรักษาที่เหมาะสมด้วยนะคะ
หนูไม่รู้เลยค่ะพี่พยาบาลเรนนี่ พี่พยาบาลช่วยบอกหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลย เดี๋ยวพี่จะเล่าให้น้องพลอยฟังนะคะ โดยอาการปวดศีรษะที่รุนแรงจะมีอาการปวดมากขึ้นมาทันที เหมือนไม่เคยปวดมาก่อน แล้วน้องพลอยจะรู้สึกปวดมากขึ้นเรื่อยๆ จนแขนขาอ่อนแรง หรือชักเกร็งได้ด้วยนะคะ และก็จะมีไข้อาเจียนร่วมด้วย ถ้าหากน้องพลอยมีอาการเหล่านี้ ให้น้องพลอยรีบไปพบแพทย์ทันทีได้เลยนะคะ เพราะอาการเหล่านี้จะไม่สามารถหาเองได้ค่ะ ถ้าน้องพลอยไปพบแพทย์ช้าเกินไป จะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
น่ากลัวจังเลยค่ะพี่พยาบาล ขอบคุณพี่พยาบาลเรนนี่มากๆเลยนะคะ ถ้าน้องพลอยมีอาการเหล่านี้จะรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยค่ะ ตอนที่สาม การดูแลตนเองเมื่อท้องเสีย
น้องพลอยเป็นอะไรคะเนี่ย ทำไมน้องพลอยดูเหนื่อยๆ หน้าซีดแบบนี้คะ ไปทำอะไรมา
เมื่อคืนน้องพลอยกินส้มตำกลางดึกค่ะพี่พยาบาล น้องพลอยท้องเสีย เข้าห้องน้ำไปสามครั้งแล้วค่ะ
น้องพลอยรู้ไหมคะ การที่น้องพลอยกินส้มตำอาจจะเป็นสาเหตุจากการติดเชื้อแบคทีเรียในการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดตามหลักสุขอนามัย หรือการไม่ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหารก็เป็นไปได้ค่ะ โดยอาการที่น้องพลอยเล่าให้พี่ฟัง จะเป็นอาการท้องเสียที่ไม่รุนแรงนะคะ
แล้วน้องพลอยต้องทำอย่างไรบ้างคะพี่พยาบาลเรนนี่
การดูแลตนเองเมื่อท้องเสียที่ไม่รุนแรง ให้น้องพลอยดื่มน้ำมากๆ ประมาณ แปดถึงสิบ แก้ว หรือจิบน้ำเกลือแร่บ่อยๆ หากไม่มีน้ำเกลือแร่ ให้น้องพลอยสามารถทำน้ำเกลือแร่ด้วยตนเองได้ด้วยนะคะ โดยใช้น้ำสะอาด หนึ่ง ลิตร น้ำตาลทราย หก ช้อนชา และเกลือครึ่งช้อนชา ผสมแล้วจิบบ่อยๆได้เลยค่ะ และให้น้องพลอยรับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย เช่น ข้าวต้มหรือโจ๊ก และให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และให้น้องพลอยสังเกตอาการตนเองด้วยค่ะ หากมีอาการท้องเสียมากกว่า หก ครั้งต่อวัน มีไข้ และมีอาการขาดน้ำอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นปากแห้ง ปัสสาวะออกน้อย ให้น้องพลอยควรรีบไปพบแพทย์ทันทีได้เลยนะคะ
ขอบคุณพี่พยาบาลเรนนี่มากเลยนะคะ ที่ให้คำแนะนำในการดูแลตนเองให้กับหนู ขอบคุณมากเลยค่ะ
สาระน่ารู้
การป้องกันและการควบคุมการระบาดของโรคท้องเสีย หนึ่ง การปรับปรุงระบบสุขาภิบาลของห้องน้ำห้องส้วม ไม่ให้มีการแพร่กระจายออกสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก รวมถึงการกำจัดสิ่งปฏิกูลจากห้องน้ำ ให้ห้องส้วมถูกสุขลักษณะ สอง การปรับปรุงคุณภาพน้ำใช้ น้ำดื่มให้สะอาดและเพียงพอ สาม การเตรียมอาหาร การปรุงอาหาร ต้องมีกรรมวิธีที่สะอาด ไม่ควรรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ อาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อได้ รวมถึงการเก็บอาหารให้มิดชิด เพื่อป้องกันการจับตอมของแมลงต่างๆ โดยเฉพาะแมลงวัน สี่ สำหรับเด็กควรส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรด้วยนมมารดา เพื่อป้องกันโรคอุจจาระร่วงในเด็กที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเลี้ยงด้วยนมผง ห้า ผู้ที่เป็นภูมิแพ้ควรระวังหรือหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่อาจทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ท้องร่วงได้ รวมถึงการรับประทานยาชนิดต่างๆ ควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ก่อน
ตอนที่สี่ การดูแลตนเองเมื่อมีบาดแผล
อุ๊ย น้องพลอยคะ เป็นอะไรมากไหม
พี่พยาบาลเรนนี่คะ พอดีว่าหนูกำลังหั่นผักค่ะ แล้วมีดบาดนิ้วมือของหนูค่ะ
แผลของน้องพลอยมีเลือดออก เป็นแผลเปิดนะคะ น้องพลอยสามารถดูแลตนเองได้เลยค่ะ อันดับแรกให้น้องพลอยห้ามเลือดก่อนเลยนะคะ โดยใช้ผ้าที่สะอาดกดบริเวณบาดแผล ประมาณ สามถึงห้า นาที หรือจนกว่าเลือดจะหยุดค่ะ เมื่อเลือดหยุดแล้ว ให้น้องพลอยล้างแผลด้วยน้ำสะอาด หรือน้ำเกลือ และทายาฆ่าเชื้อ เช่น ยาโพวิดีน โดยทาบริเวณบาดแผล ประมาณ สอง นิ้ว จากนั้นปิดบาดแผลด้วยผ้าก๊อซนะคะ และให้น้องพลอยสังเกตบาดแผลของตนเอง หากมีอาการบวมแดง มีหนองบริเวณบาดแผล และมีอาการหน้ามืด อ่อนแรง หายใจลำบาก ให้น้องพลอยรีบไปพบแพทย์ทันทีได้เลยนะคะ
นอกจากแผลเปิดแล้วยังมีแผลแบบอื่นอีกด้วยไหมคะพี่พยาบาล
มีค่ะ นอกจากแผลเปิดที่มีเลือดออกแล้วนะคะ ยังมีแผลปิดหรือแผลฟกช้ำอีกด้วยค่ะ ซึ่งแผลจะมีลักษณะเป็นรอยช้ำ ไม่มีเลือดออก และเกิดอาการบวมแดงประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน หลังได้รับบาดเจ็บ ซึ่งแผลปิดจะดูแลโดย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ให้ประคบเย็น หากยังไม่ดีขึ้นให้ประคบร้อน เพื่อบรรเทาอาการปวดบวม โดยแผลทั้งสองชนิดเกิดได้หลายสาเหตุ แผลเปิดเกิดได้จากถูกของมีคมบาด หรืออุบัติเหตุต่างๆ และแผลปิดเกิดได้จากถูกของแข็งกระแทกนะคะ
ได้เลยค่ะพี่พยาบาลเรนนี่ หนูรีบไปล้างแผลก่อนนะคะ ขอบคุณพี่พยาบาลเรนนี่มากเลยนะคะ ตอนที่ห้า การดูแลตนเองเมื่อถูกสุนัขกัด ผึ้งต่อย และงูกัด ช่วยด้วย ช่วยน้องพลอยด้วย น้องพลอยถูกหมากัดค่ะ
น้องพลอยเป็นอะไรมากไหมคะ บอกพี่พยาบาลเรนนี่ได้เลยนะคะ
พอดีว่าน้องพลอยเดินไปเหยียบหางน้องหมาค่ะ น้องหมาก็เลยกัดขาหนูค่ะพี่พยาบาล
อันดับแรกให้น้องพลอยตรวจสอบความปลอดภัยของตนเองก่อนนะคะ จากนั้นให้รีบทำความสะอาดแผลโดยล้างด้วยน้ำสะอาดและถูด้วยสบู่อย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ และถ้าแผลลึกให้น้องพลอยทำความสะอาดจนถึงบริเวณก้นแผลและทาแผลด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เช่น โพวิดีน จากนั้นให้รีบพบแพทย์ทันทีได้เลยนะคะ เพื่อรับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า และให้น้องพลอยสังเกตอาการตนเองด้วยค่ะ หากมีอาการบวมแดงบริเวณแผลและมีหนองเกิดขึ้น ปวดศีรษะ เป็นไข้ ให้รีบพบแพทย์ทันทีได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่พยาบาลเรนนี่
ไม่เป็นไรค่ะน้องพลอย หายไวๆนะคะ
เดี๋ยวนะคะพี่พยาบาลเรนนี่ หนูมีเรื่องจะสอบถามค่ะ พอดีว่าเมื่อวานนี้พี่ชายหนูไปเดินสวนมาค่ะ แล้วพี่ชายหนูโดนผึ้งต่อย พี่พยาบาลเรนนี่ช่วยบอกการดูแลตนเองเมื่อถูกผึ้งต่อยให้หนูฟังได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะน้องพลอย ก่อนอื่นเลยเมื่อถูกผึ้งต่อยจนเกิดอาการปวดบวมแดง หรืออาจจะมีอาการแพ้รุนแรง ให้สังเกตอาการของตนเองก่อนนะคะ หากมีอาการบวมเฉพาะที่และอาการรุนแรง จะมีการหายใจลำบาก หมดสติ ริมฝีปากบวม ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ และถ้ามีอาการบวมเฉพาะที่ให้ผู้ถูกผึ้งต่อยออกจากบริเวณนั้นก่อนนะคะ และให้นำเอาเหล็กในออกค่ะ อาจจะใช้เข็มสะกิดออกจากนั้นให้ประคบเย็นบริเวณที่ถูกต่อย หากยังไม่หายปวดให้ประคบอุ่นต่อด้วยล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ และทายาหม่องได้เลย หากมีอาการปวดให้รับประทานยาแก้ปวดได้เลยค่ะ แล้วน้องพลอยอยากรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองเมื่อถูกงูกัดไหมคะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังค่ะ
อยากรู้ค่ะพี่พยาบาลเรนนี่ ช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นงูจะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ จะมีงูที่ไม่มีพิษกับงูที่มีพิษค่ะ โดยงูที่มีพิษทางระบบประสาทจะมีงูเห่า งูจงอาง ซึ่งจะมีอาการหายใจลำบากและหมดสติค่ะ ส่วนงูที่มีพิษทางระบบเลือด จะมีงูเขียวหางไหม้ งูแมงเซา ซึ่งจะมีอาการปวดบริเวณแผลเป็นอย่างมากค่ะ และมีเลือดออกจากไรฟัน ปัสสาวะมีสีเลือดได้ค่ะ และงูที่มีพิษต่อระบบกล้ามเนื้อ จะเป็นงูทะเลทุกชนิดเลยนะคะ โดยจะไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ มีการปวดตามแขนขาและลำตัว เมื่อถูกงูกัดอันดับแรกให้มีสติก่อนเลยนะคะ และพยายามอยู่นิ่งๆก่อน หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหว จากนั้นให้จำแนกลักษณะของงูเพื่อแจ้งให้แพทย์ทราบค่ะ แล้วให้รีบทำการล้างทำความสะอาดแผลด้วยน้ำสะอาด จากนั้นใช้ผ้าพันแผลเบาๆ ไม่ควรแน่นเกินไปนะคะ และไม่ควรเจาะหรือกรีดแผลอาจจะทำให้ติดเชื้อเพิ่มได้อีกด้วยค่ะ จากนั้นให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ หากมีอาการปวด บวมบริเวณแผล หายใจไม่ออก เหงื่อออกมาก วิงเวียนศีรษะ ควรรีบแจ้งให้แพทย์ทราบทันทีได้เลยนะคะ
ขอบคุณพี่พยาบาลเรนนี่มากเลยนะคะ ที่ให้ความรู้ในวันนี้ หนูได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ หนูจะนำความรู้การดูแลตนเองเมื่อมีภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตของหนูนะคะ
พี่พยาบาลเรนนี่พร้อมให้คำแนะนำเสมอค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ